ทิมพิธาโดนจับพิรุธขยิบตาให้แจ็คแฟนฉันหลังประกาศโสดกลางรายการ จากกระแสคู่จิ้น ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกับคุณแม่คนสวย แอปทักษอร พักสุขเจริญ แม้จะออกมาบอกว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ก็ยังมีชาวเน็ตจับจิ้นอยากให้ทั้งคู่เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง ซึ่งก่อนทางด้าน ทิมพิธา ได้รับแอปเปิลเป็นของฝากที่มีประชาชนนำมาให้ ก่อนที่เจ้าตัวจะชูขึ้นมาพร้อมกล่าวว่า แอปเปิลครับผม แอปเฮ้ยอะไรเนี่ย แอปเปิลเฉยๆนะครับ ไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะครับ นี่พรรคส้มใส่เสื้อส้มมา ให้แอปเปิลมาหมายความว่ายังไงก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าปัดโทพร้อมกับยิ้มกรุ้มกริ่ม ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์ว่า ทิมพิธา มีพิรุธเพียบ ล่าสุดทางด้าน ทิมพิธา ไปออกรายการแฉเปิดรายการมาทางด้าน ทิมพิธา ชิงประกาศโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าทำเอาทางด้านพิธีกรฮาลั่นกันเลยทีเดียว ก่อนจะบอกว่าดักคอไว้ก่อน และมีการขยิบตาคล้ายเป็นการส่งซิกให้กับแจ็คแฟนฉัน และทางด้าน มดดำคชาภา ได้ถามว่าหลายๆคนฝากถามไม่คิดจะมีแฟนแล้วหรอ น่าจะมีหลายคนรุมจีบ ซึ่งทางด้าน ทิมพิธา ตอบว่ามีติดต่อมาบ้าง แต่ว่าช่วงนี้โฟกัสแต่เรื่องงานและลูกสาว ใครทักมาแล้วไม่ได้ทักกลับ เพราะโฟกัสแค่สองเรื่องนี้และพรรคเราก็เข้มงวดในเรื่องนี้ เดี๋ยวถ้าตอบแชทกลับไปจะเป็นเรื่อง ก็เลยต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกพรรค อยู่คนเดียวก็มีความสุขดี ขอบคุณรายการแฉ